โยมยืนก็ได้นะอยู่ตรงฝั่งยืนเอาก็ได้
ครับ
สาธุสาธุ คุณโยมชื่ออะไรเนาะคุณโยมชื่ออะไร
ไกรสิทธิ์ครับ
ไกรสิทธิ์อ๋อไกรสิทธิ์
ไกรสิทธิ์ สวัสดิ์ตระกูล
โอ้ ตระกูลมาเยอะนะตระกูลมานี่เยอะนะ
ลูกอาจารย์สมัยครับ ครับ ครับคุณยายโกสุมครับ
โอ้สาธุสาธุสาธุ
วันนี้วันเกิดผมครับ
โอ้
หลวงพ่อครับ
ที่เท่าไหร่ที่ ปีเท่าไหร่ปี
58
58 ปีสาธุสาธุ ตระกูลมานี่หลายท่านเลย นี่น้ำหรือยังพี่น้องเนียนเตรียมน้ำมาหรือยัง เอากล่องก็ได้ยังลูกนี่ถ่ายให้น้องเนียนน้องเนียนถ่ายรูปลมหน่อยน้องเนียน น้องเนียน
ว่า อยู่กับเพื่อนนะครับ
โยมนั่งนี่เลยนะ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 2 เดือน มิถุนายน 2566 คุณโยมเสกสิทธิ์สวัสดิ์ตระกูลได้มา
ไกรสิทธิ์ครับ
ไกรสิทธิ์พระอาจารย์ไกรแล้วก็ ตาเกิน
ครับ
ไกรสิทธิ์ สวัสดิ์ตระกูลได้มาทำบุญวันนี้มาทำบุญตักบาตรในโอกาสครบรอบ ปี 58 ปีก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าอย่าเปลี่ยนแปลงปกปักรักษาคุณโยมไกรสิทธิ์สวัสดิ์ตระกูลขอมีพลามัยแข็งแรงเหมือนคนอายุ 28 ปีขอมีอายุยืนยาวนานให้ได้ขั้นต่ำ 85 ปีนะแล้วก็ เลยไปถึง 108 ปีไปเลยก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าอย่ายินแปลงปกปักรักษาคุ้มครองขอมีพลามัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยพลามัยเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขภละทุกทิพาลาติการทุกเนื้อเทิ ญ ส่วนท่านที่สองคือคุณโยมสกลพัฒน์พรสรินพคุณนี่มาทำบุญตักบาตรวันนี้ก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปงปกปักรักษาคุณโยมสกลพัฒน์พรสรินพคุณขอให้มีปรมัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยปรมัยเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะพละทุกทิพาลาติการทุกเมื่อเทิน ยะถาวาริวังหาปูราปาริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุ สัพเพปุเรนโตสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติรโสยถา
โยวิวัช
ชันโดสัพพโรโควินาศตุมา
เตภวัต
วันตรายโย สุขีทีกายุโก
ภวะ
อภิวาทนาสีลิสเนจังวุฒาปจา
ริโน
จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังสาธุสาธุคุณโยมรับภาพจากมีไลน์ไหมที่ส่งภาพให้